สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆพบกับช่องทวีลาภ THO อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้บรรยากาศเช้าๆอยู่ที่ บ้านนี่แหละครับผมอยู่ที่บริเวณกระท่อมรปภหรือ บ้านที่กำลังสร้างอยู่นะครับผม ก็มานอนเฝ้าของอีกเช่นเคยนะครับเมื่อวานก็ไปตัดกิ่งแก้วมังกรมานะครับผม วันนี้ก็ จะไปปลูกแก้วมังกรนะครับ วันก่อนๆก็ ไป ขุดหลุมฝังเสาเพื่อจะปลูกแก้วมังกรครับ ทีนี้พันธุ์แก้วมังกรผมก็ได้มาแล้ว โอ้ยายน้อยมาแต่เช้าเลยครับ ยายน้อยมาแต่เช้าเลยมาดูของ <laughs> พร้อมกับ หมาหนึ่งตัวนะครับ ยายน้อยมาแต่เช้าเลยวันนี้ ใคร อ้าวธรรมดา <laughs> ยายน้อยก็มาแล้วครับนี่ มาดูของ <laughs> โอเคครับ สวัสดียามเช้าๆนะครับ เช้านี้ก็บรรยากาศดี ฝนก็ กำลังจะตก
กูลืมว่าหมูเมื่อกับพักมาคืน
เอามาแต่เช้าเหรอ เมื่อคืนก็ฝนตกนิดหน่อยครับฝนตกลินๆช่วงประมาณตี 3ตี 4ตี 5นี่แหละผมว่า เพราะว่าผมตื่นอยู่ นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่นี่วันนี้ก็ฝนก็น่าจะตกอีกนะครับผมดู นี่ฮะดูเมฆซะก่อนลอยต่ำก้อนสีดำเลยฮะ โอเคครับวันนี้ก็สายๆก็จะไปปลูก แก้วมังกรนะครับผม สวัสดียามเช้าๆนะครับจักแล้ว สวัสดียามเช้าๆนะครับผมเช้านี้ก็อยู่ที่นี่ นะฮะถ้าฝนตกหนักก็คงจะไม่ได้ไปปลูกแก้วมังกรแต่ เบื้องต้นวันนี้เราอยู่ที่นี่ครับบรรยากาศดีๆอากาศเย็นๆฝนก็ ตั้งเขาอีกแล้วนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชม กันไปเรื่อยๆแต่เบื้องต้นวันนี้นะครับผมตอนเช้านี้ก็ จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวตอนบ่ายๆสายๆสักหน่อยเดี๋ยวก็จะไปปลูกแก้วมังกรนะครับวันนี้จะถ่าย การ ตรงสวนพุทรากับฝรั่งครับที่นี่ก็จะมีแค่สวนพุทราอย่างเดียวแล้วก็ปลูกอะไรเล็กๆน้อยๆลิ้นจงลิ้นจี่มั้งครับเดี๋ยวก็จะเอาขนุนมาลงด้วยครับ โอเคครับผม โอเคครับเช้านี้เราก็นะครับหลังจากอยู่ที่สวน พุทราแล้วก็ไปนอนเฝ้าของมาก็ตอนนี้ก็มาอยู่ที่สวนพุทรากับสวนฝรั่งอีกที่หนึ่งนะครับผม วันนี้ก็จะมาปลูกนี่ฮะ แก้วมังกรที่เราไปตัดมานะครับผมแก้วมังกร วันนี้มากับใครเอ่ยเบลล่า เบล สวัสดีนะสิคะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
เบลล่าค่ะ
ชื่อจริง
พิชพานุภวัฒน์ค่ะ
นามสกุล
นุภวัฒน์ค่ะ
นพวัฒน์นะอยู่ชั้นอะไรแล้ว
ป.1ค่ะ
ป.1 ทับอะไร
1
โอ้ป.1 ทับ 1ป.1มีกี่ห้อง มีสองห้อง อยู่ห้องหนึ่ง โอเคนะครับผม วันนี้มา กับเบลล่าแล้วก็ ยายแอมนะครับนู่นยายแอมอยู่นู่นนะฮะ ยายแอม กำลังดูสวนพุทราอยู่ฮะกำลังตัด กำลังมัดกิ่งพุทราอยู่ครับ หักไปแล้วหนึ่งกิ่งนะครับ ไม่ได้เจอลมเจออะไรเจอยายแอม ยกขึ้นมาก็หักแล้วครับ วันนี้ก็เอาปุ๋ยขี้วัวมาด้วยครับ ใส่รถมานะครับเพื่อจะมา ทำเป็นปุ๋ยแก้วมังกร แล้วก็ ใส่โคนต้น กล้วยนะครับผมกล้วยไข่เรา นี่ นะครับ นี่ก็คือกล้วยไข่นะครับ บางต้นก็ใส่ไปแล้วครับ บางต้นก็ยังไม่ใส่นะครับ รวมถึง ผสมกับโคน ที่เราจะโคนเสาที่เราจะปลูกแก้วมังกรนะครับ รวมถึงใส่ กล้วยน้ำว้าด้วยครับกล้วยน้ำว้าที่อยู่ด้านหลังนู้นนะครับ ก็จะเอาขี้วัวไปใส่นะครับผม วันนี้ก็มีภารกิจปลูกแก้วมังกรแล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้วัวนะครับผม ปุ๋ยขี้วัวตรงโน้นผมก็เมื่อกี้ก็เอาไปวางแล้วครับนะ ฮะ ตรงนั้นก็จะเป็นพวกกล้วยน้ำว้านะครับผม กล้วยน้ำว้าเปลือกบางกล้วยน้ำว้าอะไรมั่ง รวมถึงกล้วยน้ำว้าเตี้ยแล้วก็กล้วยหอมทองนะครับต้นหนึ่งแล้วก็กล้วยหอมเขียว 3-4 ต้นนะครับผมรวมถึงกล้วยไข่ด้วยนะครับผม เอาไปไว้ข้างหลัง เนื่องจากข้างหน้าเราพอแล้วนะครับผม โอเคครับวันนี้ ก็จะทำภารกิจ ยามเช้าเช้าไม่เช้าแล้วครับ4 โมง 5 โมงเช้าแล้วครับผม เดี๋ยวก็จะเที่ยงอากาศก็ยังครึ้มวันนี้เหมาะแก่การทำงานครับผม อากาศดีนะครับผม กระท่อมตรงนี้ก็เบลล่าเป็นคนจับจองแล้วครับส่วนผมก็จะแบก ขี้วัว ไปไว้เป็นจุดๆเพื่อจะใส่ ปุ๋ยนะครับผม ตรงต้นกล้วยแล้วก็ บริเวณโคนเสาของ ที่จะปลูกแก้วมังกรนะครับผมโอเคครับขอทำภารกิจก่อนครับก่อนที่เราจะมาปลูกแก้วมังกรกันครับผมโอเคครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้วางขี้วัวไอ้ขี้หมูไอ้ทั้งขี้หมูอันนี้ขี้หมูนะครับ แล้วก็ขี้ ควายนะครับผมมูลสัตว์ใส่ลงไปรวมถึงมีปุ๋ยหมักชีวภาพด้วยครับ โดยให้เบลล่านะครับ เป็นคนใส่แล้วก็ยายแอมเป็นคน พรวนดินนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาพรวนดินช่วยนะครับผม แล้วก็ จะเทปูนเป็นหลุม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 ไปเทปุ๋ยนะครับผมปุ๋ยขี้วัวกับปุ๋ยขี้หมู ใส่ให้ครบนะครับแล้วก็พรวนดิน แล้วเราก็จะลง ต้นแก้วมังกรนะครับผม ต้นแก้วมังกรลงไปวันนี้ก็จะปลูกแก้วมังกรครับผม โอเคครับส่วนตรงนู้นนะครับตรงนู้นผมก็ นะครับ วางขี้วัวเป็นจุดๆถุงขี้ควายนะครับผมนั่นฮะเป็นจุดๆไปเลยนะครับผม ตรงต้นกล้วยน้ำว้านะครับผมโอเควันนี้จะใส่ปุ๋ยกล้วยน้ำว้ากับ ปลูกต้น แก้วมังกรนะครับในสวนวันนี้ ได้เลิกงามยามดีที่จะทำแล้วครับผมโอเคครับผม ขออนุญาต โรยปุ๋ยขี้ ควายกับขี้หมู บริเวณ โคนเสากันครับโคนเสาต้นแก้วมังกรนะครับผมโอเคครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็มาปลูกแก้วมังกรครับแก้วมังกรของเราก็ นี่ฮะแช่น้ำยาครับ แช่น้ำยาเร่งรากไปนะครับผม พาสเกลนะครับ นี่ฮะ ใส่ไปแล้วนะครับผม แช่เข้าไว้เบื้องต้นเราก็ ตัดบริเวณ ตรงที่เราจะชำนะครับตัดนี่ประมาณนี้ฮะ นี่น้ำยาเร่งรากยังหยดติ้งๆอยู่เลย น้ำยาเร่งรากพาสเกล นะครับผม แช่ไว้สักประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับผมหรือ15นาทีก็ได้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะลงปลูกกันนะครับ ก็จะมีทั้งหมด30ต้นครับก็จะได้ผลผลิตเยอะอยู่นะฮะ ส่วนบางต้นผมก็ปลูกไปแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรับชมตอนปลูกอีกทีหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็มาปลูกแก้วมังกรที่สวนฝรั่งกับพุทราของเรานะครับผม บรรยากาศยามเย็นๆนะฮะวันนี้ฝนยังไม่ตกทั้งวันเลยครับครึ้มทั้งวันเลยฮะแต่คืนนี้ไม่แน่ใจไม่แน่น่าจะตกนะครับผม แต่เบื้องต้นวันนี้ก็ปลูกเสร็จก็ไม่ต้องรดน้ำครับผมก็คือจะไม่รดน้ำเนื่องจากสาเหตุ ก็คือ ฝนฟ้าน่าจะอำนวยนะครับดึกๆก็น่าจะตกนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็มากับยายแอมเหมือนเดิมครับผมยายแอม <laughs> ยายแอมมาทำอะไรวันนี้
โอ้ยเจ็บท้อง ที่ไปเอามากูจะตัดนี่มันแล้วนี่
โอเคครับเดี๋ยวเราไปปลูกแก้วมังกรกันดีกว่าครับผม โอเคครับไปกันเลยครับ โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับผมพบกับช่องทวีลาภ THO นะครับผมวันนี้ก็จะมาปลูกแก้วมังกรนะครับนี่ แก้วมังกรพันธุ์ผสมอิสราเอลครับ สีเหลืองข้างในสีขาวนะครับผมวันนี้ก็จะมาปลูกแก้วมังกรนะครับเบื้องต้นก็แช่น้ำยาไปแล้วนะครับ ก็เอามีดเฉือนบริเวณ ตรงโคนครับเพื่อให้ รากออกดีนะครับผมแต่เบื้องต้นเราก็จะ แก้วมังกรก็จะมีประมาณ3ด้านนะครับผม ด้านโค้งๆด้านโค้งๆเราจะหันด้านนี้เข้าไปครับ ด้านเรียบๆของแก้วมังกรนะฮะ โดยประมาณนี้นะครับ เราก็จะใส่ประมาณนี้แล้วก็ เชือกมัดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับผม กบเลยหนึ่ง นี่ฮะ กบก็เขาก็จะอยู่เลยครับ แค่เอาดินกบแล้วก็กดนิดหน่อยนะครับผม ดินกบแล้วก็กดนิดหน่อยเขาก็จะอยู่ นะครับ ส่วนด้านนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ แก้วมังกรนะฮะ เอาด้านที่เรียบๆใส่เข้าไปนะครับผม โอเค นี่ก็เหมือนกันนะฮะ นี่ก็เหมือนกัน แก้วมังกรพันธุ์อิสราเอล นะฮะ ด้านไหน ด้านนี้ก็ได้ กบดินกบนะครับ ไม่ยากครับปลูกแก้วมังกร ส่วนดินก็ฮะพรวนให้ร่วนซุยหน่อยนะฮะ พรวนให้ร่วนซุยแล้วก็ ใส่พวกมูลสัตว์นะครับมูลสัตว์ก็คือปุ๋ยขี้วัวปุ๋ย ธรรมชาติของเรานะฮะ ใส่เข้าไป แล้วก็กบ พอเป็นพิธีนะฮะแต่วันนี้ นี่เชือกฟาง ก็จะมัดนะฮะ ก็สองรอบ มัดเพื่อให้เขาอยู่ นะครับผม ทั้งสี่ด้านของเสาเลย โอเคครับประมาณนี้นะครับส่วนเชือกนี้เดี๋ยวเราก็จะตัดนะครับ ไม่ตัดก็จะเอามัดต่อก็ได้ นะครับผม โอเคครับผม วันนี้ก็มาปลูกแก้วมังกรนะครับผมที่สวนนะฮะ สวนพุทรากับสวน สวนพุทรากับสวนลิ้นจี่ เอ้ย สวนพุทรากับสวนฝรั่งนะครับผม ก็โอเค เดี๋ยวเราก็จะปลูกเลยครับผม ปลูกต่อไปอีก 30 ต้นนะครับ 30 เสา โอเค เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับ การปลูกแก้วมังกรไม่มีอะไรมากมายฮะ แล้วก็พรวนดินซะหน่อยนะฮะ ให้ร่วนซุยแล้วก็ใส่ปุ๋ยลงไปนะครับ ปุ๋ยก็คือปุ๋ยคอกของพวกเรานี่แหละครับ ขี้ควาย ปุ๋ยขี้ควายแล้วก็พวกมูลสัตว์ต่างๆฮะ ยิ่งขี้ไก่ยิ่งดีนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวรับชมตอนเราปลูกเสร็จทีนึงครับผม โอเคครับ โอเคครับ ปลูกแก้วมังกรครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวเอ้ย
ยัง
อันตัวเหลืองๆ ใจมันตายแล้วนี่
ใจมันตายก็บ่เอา โอเคครับ ขออนุญาตปลูกแก้วมังกรให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวถ่ายรับชมอีกทีนะครับผม โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ปลูกแก้วมังกรเสร็จแล้ว ขณะนี้เป็นเวลา 6 โมงกว่าๆครับ 6 โมงเกือบทุ่มหนึ่งครับผม แก้วมังกรเราก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับผม วันนี้ เล่นเอาซะมืดเลยครับ สองคนแม่ลูก โอเคครับผม วันนี้ก็ปลูกแก้วมังกรเสร็จแล้วนะครับผม ปลูกแก้วมังกรเสร็จแล้ว โอเคครับผม ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ช่องทวีลาภ THO ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม วันนี้เล่นซะมืดเลยครับผม ก็ได้ถ่ายเบื้องต้นการปลูกแก้วมังกรให้รับชมแล้วครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ